สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมาที่ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเพื่อนๆถนนนี้นะครับก็จะ เริ่มตั้งแต่ ตัดมาจากปิ่นเกล้านครชัยศรีครับมุ่งหน้าสู่บางใหญ่ บางบัวทองนะครับ ไปแยกซ้ายเข้าสุพรรณตรงไปก็ออกปทุมนะครับออกอยุธยาได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาร้าน ต้มเลือดหมูนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็เป็นอาหารตามสั่งนะครับเมนูเด็ดนะครับก็จะเป็นผัดกะเพราเป็ด เป็ดย่างเป็ดพะโล้หมูแดงหรือว่าหมูกรอบนะครับเพื่อนๆสามารถทำ เป็นผัดกะเพราได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ดย่างนะครับข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงก็ได้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านนายเล็กนะครับเพื่อนๆก็ เริ่มต้นเมนูความอร่อยกันอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆทุกเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงนะครับหรือว่าจะเป็นต้มเลือดหมูนะครับ ราคาทุกอย่างเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆพิเศษหกสิบบาท หรือว่าจะเพิ่มเป็นตัวไข่ดาวเพิ่มไข่เจียวนะครับก็เพิ่มอีกสิบบาทเท่ากันนะครับเพื่อนๆทำนะครับเพื่อนๆโอ้โหน่าทานมากๆเลยนะครับผัดแบบร้อนๆไฟลุกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ทั้งหมูกรอบทั้งกะเพรา เป็ดย่างกะเพราเป็ดพะโล้นะครับสามารถ เอามาทำเป็นผัดกะเพราได้หมดเลยนะครับเมนูแนะนำสำหรับร้านนี้นะครับ ก็คือผัดกะเพรานี่เองนะครับเพื่อนๆ ทั้งผัดกะเพรานะครับหรือว่าจะเป็นผัดพริกเผานะครับเพื่อนๆ สุดจัดเลยนะครับ ราคาก็เพียงห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับโอ้โห ให้เยอะมากๆนะครับทั้งหมูนะครับทั้งเป็ดนะครับสับกันชิ้นหนาๆเน้นๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆและราคาเดียวเลยนะครับ ห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ดูครับไฟลุกแค่เห็นการทานขั้นตอนการทำนะครับ
Wow.
สัมผัสได้ถึงความอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของตัว ข้าวหมูแดง ข้าวหน้าเป็ด ใช้ราด บนอาหารได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆแค่น้ำจิ้มแบบนี้ก็ เห็นแล้วมันก็หิวแล้วนะครับเพื่อนๆน้ำจิ้มนะครับก็จะเป็นตัวซีอิ๊วนะครับ แล้วก็พวกเต้าเจี้ยวเครื่องปรุงต่างๆนะครับสูตรเด็ดของทางร้านเขาเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ พริกแห้งหอมๆอีกโอ้โหแค่นี้ก็น่าทานแล้วนะครับเพื่อนๆ มาเรียบร้อยนะครับสำหรับจานแรกของผมนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น เมนูกะเพราเป็ดย่างนะครับเพื่อนๆ กับไข่เจียวฟูนะครับ ชามนี้อยู่ที่ หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ไข่เจียวหนึ่งฟองนะครับ ก็ทอดได้ฟูขนาดนี้นะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวพระเอกของเรานะครับ เป็นตัวกะเพราเป็ดย่างนะครับเพื่อนๆ ใช้เป็ดย่างด้วยนะครับ วันนี้ผมทานเป็นเป็ดย่าง เมนูนี้แค่หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆดูครับ โอ้โห ให้เยอะมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผัดกะเพรานะครับ ใบกะเพราล้วนๆนะครับ เป็ดชิ้นหนาๆ หอมๆนะครับเพื่อนๆ แค่เนื้อเป็ดย่างนะครับ อย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะครับ เนื้อเป็ดนะครับ มีความนุ่มนะครับ และหนังหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆ เอามาทำเป็นผัดกะเพรายิ่งอร่อยเด็ดเข้าไปใหญ่เลยนะครับ แล้วก็โปะกันด้วยไข่เจียวฟูแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับข้าวผัดกะเพราร้านนี้นะครับ ทุกเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราเป็ดย่าง เป็ดพะโล้ หรือว่าหมูกรอบนะครับ ห้าสิบบาททุกเมนูนะครับเพื่อนๆ เพิ่มไข่ก็อีกสิบบาททุกเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวนะครับเพื่อนๆ จะเอากี่ฟองบอกเจ้าของได้เลยนะครับ ฟองละสิบบาท จะเป็นไข่เจียวสองฟองก็ยี่สิบนะครับเพื่อนๆ ดูครับเพื่อนๆ เป็ดหนาๆนะครับ เนื้อนุ่มๆ ตัวหนังหอมๆนะครับเพื่อนๆ เอามาผัดกะเพรายิ่งอร่อยเด็ดโดนใจเลยนะครับ ใบกะเพราล้วนๆและพริก พริกของทางร้านนะครับ มีความหอมนะครับเพื่อนๆ และมีความเผ็ดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลย ข้าวก็ให้เยอะมากๆเลยนะครับ แต่กับนะครับเยอะกว่านะครับ ทานข้าวจะหมดแล้วนะครับ กับยังเหลือเพียบเลย เป็ดเยอะจริงๆนะครับ หกสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับข้าวผัดกะเพราเป็ดย่างกับไข่เจียวจานนี้นะครับเพื่อนๆ เข้าสโลแกนเลยนะครับ ทั้งถูกทั้งอร่อย ให้เยอะ ตามสไตล์ผมเลยนะครับ หาทานแต่ร้านแบบนี้นะครับ อร่อยเด็ดสะใจให้เยอะ ร้านนี้นะครับจะตั้งอยู่ตรงหน้าปากซอยทางเข้าโรงเรียนนะครับ โพลีเทคนิคนะครับเพื่อนๆ หรือซอยนี้เขาจะทะลุออกสายสามนะครับ หรือตลาดธนบุรีนะครับ ซอยนี้สามารถไปทะลุได้หมด สามารถมาทานกันได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้อีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นข้าวราด หมูกรอบผัดพริกเผานะครับเพื่อนๆ โอ้โห ถ้าเป็นสูตรพริกเผานะครับ ทางร้านก็จะใช้เป็นตัวใบโหระพานะครับ มันจะมีความห เข้ากันกับตัวซอสพริกเผามากๆเลยนะครับเพื่อนๆ และหมูกรอบนะครับดูครับเพื่อนๆ โอ้โห ชิ้นหนาๆเบิ่มๆแบบนี้นะครับ โคตรสะใจเลยนะครับเพื่อนๆ ทานของทั้งทีนะครับ มันก็ต้องอร่อย ทั้งแซ่บทั้งสะใจแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยแหละครับ ร้านที่ผมแบบนิยมมาทานนะครับ อร่อยเด็ดสะใจให้เยอะ ทั้งข้าวทั้งกับนะครับ ให้มาแบบอื้อหือสะใจจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ จานนั้นก็สั่งมารอเบิ้ลนะครับ เดี๋ยวจัดการกับตัวข้าวกะเพราเป็ดย่างจานนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ หมูกรอบซอสพริกเผานะครับเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะสั่งมาเป็นตัวไข่ดาวด้วยนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับเพื่อนๆ จาน ใหญ่หนาแน่นขนาดนี้นะครับ โอ้โห แล้วดูไข่เจียวนะครับเพื่อนๆ อื้อหือ แค่ทานไข่เจียวเปล่าๆจริงๆก็อร่อยแล้วนะครับ ทานกับซอสใบกะเพราแบบนี้ด้วย อื้อหือยิ่งเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จก็ซดน้ำซุปล้างคอหน่อยนึงนะครับ น้ำซุปที่นี่นะครับ ก็ใช้เป็นตัวน้ำซุปต้มเลือดหมูอยู่แล้วนะครับ จะมีความหวาน หอมจากซุปกระดูกหมูนะครับ เป็นเล้งหมูนะครับเพื่อนๆ ดูครับหนังเป็ด โคตรฟินเลยนะครับเพื่อนๆ กะเพราเป็ด นานๆได้เจอของอร่อยแบบนี้ นายเล็กกะเพราเป็ดย่างนะครับ ก็เป็นร้านเก่าแก่ที่ขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะครับ ก็ย้ายมาจากสายสองนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ หนังเป็ดเน้นๆแบบนี้นะครับ โอ้โห หนังเป็ดนี่มัน อร่อย มีความหอมนะครับ ของเครื่องเทศนะครับ แล้วก็ตัวซอสที่เขาหมักนะครับเพื่อนๆ มาต่อกันที่ หมูกรอบผัดพริกเผานะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูคำนี้นะครับเพื่อนๆ เน้นๆกันไปเลยนะครับ มันฉ่ำๆ หนังกรอบๆ เนื้อนุ่ม หอมๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มาครับเพื่อนๆ มาชิมกันดูนะครับ ว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนนะครับ กับซอสพริกเผา เนื้ออาหารนะครับ มีความหอมอยู่แล้ว ซอสพริกเผาหอมมากๆ และยิ่งมีตัวใบโหระพานะครับ อื้อหือ คำนี้ครับเพื่อนๆมันฉ่ำๆแต่อยู่ใน ปาก หนังกรอบกรอบแล้วซอสพริกเผา หวานมันเค็มเผ็ดครบรสอร่อยเด็ดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ สาวกันไปไม่หยุดนะครับตามต่อไปอีกหนึ่งคำนะครับเพื่อนๆโอ้โหหมู หมูกรอบชิ้นหนาๆ เนื้อนุ่มๆหนังหวานมันกรอบๆนะครับมันหวานๆซอสพริกเผานะครับมีความหอมจากเครื่องเทศสมุนไพรไทยสารพัดนะครับหอมมากๆมันจะมีความละมุนครับมันมันจะหวานหวานมันๆ ติดเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆโอ้โหโคตรฟินนะครับเพื่อนๆ ดูครับ หมูกรอบให้เยอะมากๆและแต่ละชิ้นนะครับโอ้โหหนาๆ เคี้ยวมันจริงๆนะครับเพื่อนๆเจอหมูกรอบร้านนี้เข้าไปนี่แบบ อร่อยฟินสุดจะบรรยายเลยนะครับสำหรับร้านนายเล็กนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับแล้วก็อาหารตามสั่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะขายตั้งแต่แปดโมงเช้าของทุกๆวันนะครับปิดประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือประมาณสี่โมงเย็นนะครับเพื่อนๆที่ปิดนะครับของหมดนะครับเพื่อนๆทั้งเป็ดพะโล้เป็ดย่างนะครับแล้วก็หมูกรอบนะครับอร่อยเด็ด เข้มข้นนะครับได้รสชาตินะครับหมดทุกวันนะครับเพื่อนๆของขายหมดทุกวันโดยเฉพาะตัวหมูกรอบเนี่ยบางทีนะครับประมาณบ่ายโมงบ่ายสองหมดแล้วนะครับ หมูกรอบนะครับ เป็นเมนูเด็ดแนะนำของทางร้านเลยนะครับทั้งกรอบทั้งหอมทั้งอร่อยนะครับและ ชิ้นหนาหาแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ติดใจได้ไงนะครับ ทานคู่กับไข่เจียวนะครับเพื่อนๆโอ้โหสุดจะบรรยายเลยนะครับ ตัวใบโหระพาหอมๆนะครับแล้วก็พริก เผาหอมๆนะครับเพื่อนๆโอ้โหเข้ากันสุดๆเรียบร้อยจานสะอาดเรียบร้อยดีนะครับเพื่อนๆกับหมูกรอบซอสพริกเผานะครับแล้วก็เป็ดย่างผัดใบกะเพรานะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับจริงจังกับเรื่องแดกจนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
บ๊ายบาย